เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเอากูแล้ว
ไอ้ริวเข้ามาแล้วริวเข้ามาแล้วริว
ตายสองตายสาม
ตาย
หมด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 
ตายตาย
ไอ้ริวริวสวยเดี๋ยวแม่ของกูเยอะอยู่อ่ะ
เจ็บที่สองร้อยสามสิบ
เวลหกของกูเวลหกของกูสอง M หนึ่งได้คืน
ใหญ่ใหม่
โอ้ยโอ้โหลูกพี่ซื้อไป
เอาหายไปไหนวะ
ชั้นสาม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชั้นห้ามีชั้นห้ามี
ชั้นสามสองตัวชั้นสามสองตัวชั้นสามสองตัวข้างหลังสองตัว
เจ็ดห้าแตกเจ็ดห้าแตก
ข้างหลังสองตัว
ตายอีกหนึ่งกูตายเอ้าโอ้บอกบอกบอกเล่นปืนกูดิ
กูตายกูตายตั้งแต่ชั้นสามแล้วไอ้เหี้ย
เหลือพี่ริวเหลือตัวเดียวพี่ริวเหลือ
พี่ริวเล่นปืนผม
ตัวนึง
อย่างไกลเลยยิงไกลจัดพี่ริวมันเก็บของอยู่ไกลไกล
ใจเย็นใจเย็นอย่ากดดัน ตายหมดหมดหมดเหลือตัวนึง
ไกลโดดลงพี่ไกลโดดลงเก็บของแล้วมันโดดลงไปเกิดหลังตึกอีก
เรียว
เอาหายวะไก่เก็บหาย
เรียวเก็บทองเก็บทองเก็บทองสี่สิบตรงตู้ขาวให้หน่อยเดี๋ยว
หมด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 
สวยพี่ริวสวยสวย
ผมพี่พี่มีกระเป๋าว่ะ
เก็บทองสี่สิบ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่ใช่เก็บหน่อยไม่ใช่เก็บของหน่อยกูยิงตายไปเยอะมาก
โอ้ได้ผมได้เจ็ด
ทนกับตัวเองมันนานหลายปี แล้วมีคนที่ชอบยังไง
Just you and me อืมมีเพียงแค่เราและเสียงดนตรีอืมคืนนี้เธอเป็น flower I'm a butterfly อยากอยู่ด้วยกันก่อนช่วงเวลาของเราสองคนจะหาย ยังพอมีเวลาให้เราได้รัก ยังพอมีเวลาให้เราได้เข้าใจกัน ที่เคยทำให้เธอเสียใจ อยากจะบอกว่าฉันเสียใจ พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไป อยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไข
โหลเอ้ย
วันที่เรานั้นไม่เข้าใจ I'm trying to keep you on my mind ตอนนี้ยังพอมีเวลา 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 ตอนนี้ยังพอมีเวลา